เฮ้ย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  เอาหัวซื้อน้องอะไรกันจ้า
พระเอกซี่หอมแก้มเยทีวีก็เป็นผู้นี้ละ
เอาพี่เซนรับไรมากมาเรื่องน้องกันแล้วกันจ้า เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าเวทียังว่างนะคะ เอ้าเอ้า เฮ้ย
สวัสดีทุกคน วันนี้เรามางานบุญตักบาตรเทโวเนาะ วันที่ สิบสอง
พวกข้าไป
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พวกกาย มาอารุณน้อง เห็นเพียงจะมอง
เขามีหมอรำ ในเวลากลางวันด้วย ตั้งแต่เวลาห้าโมง
มันวาง ไว้ในใจ
แล้วก็ถึงประมาณหกโมงเย็นนะทุกคน
เฝ้าลอยสงตาอยากขอ หน้าผ่านไป เฝ้าจำจะคำยิ้มให้ หัวใจก็ต้องมีแห่ เฮ้เฮ้ อยากปวด สิพ่อที่บักอยู่บ่ รถน้องน่าจังเป็นลอ ใจน้องหาเกินชีเต้ อยากเป่าออกไป เผยใจว่ามักน้องแหง กะตินที่ตรงตำแหน่ง ลูกพ่อบ่บอกเลยว่า เอ้าอยากเด็กอยากเด็กว่าเอ้ยเขา ถ้าบอกไปว่าหักเธอ อยากเจอ ก็เอาเปรียบเปย เพื่อนกันหน้าตรง บ่ส่งกันดอกไหลเอ้ย ญาติน้องน่าบอกแล้วเย้ย ว่าเขาไม่อยู่สองเขาเอ้า แต่ใจมัน
ข้างหน้าคือ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าสิหาแต่ยังใด
ขาตั้งกล้องที่ถ่ายลงให้ชมกันในช่อง
เถิงน้อง สิมองจากใด
กินเที่ยวทำสวนไร่นานะทุกคนนะ
แต่ใจเอื่อยคือบ่โซ
อันนั้นจะ เก็บภาพ
ก็สร้าง
ให้ชมกันยาวๆ
แน่ ท่านเป็นสายแน่และจะเก่า
หมอลำที่ดูข้างหน้าก็คือหนึ่งในสยามนะ
แต่โชคเอาหักษาเขา แฟนผู้เบา
ชัยยาสุริยันบันเทิงศิลป์นะ
เฮ้ อาสนุกการร่วมกันนะคะบุญบ้านเฮา
โยกนิดขยับหน่อยเป็นการออกกำลังกายครับพี่น้องครับ
เอาไว้สนุกกันนะ
นี่แม่ข่อยคือว่าอยากฟังหมอลำเรื่องแต่นอประเด็นนอ อดใจไปจังน้อยเอาให้มันสุดสาวมันยังร้องร้องมาทันจบ
อยากเด อยากเดว่าเอื้อยเดเอา ถ้าบอกไปว่าหาเขา อยากเจอ ถ้าเอาเปรียบเปย เพื่อนกันตาตุ่ม บ่สมนักดอกไหลเอ้ย อยากน้องถ้าบอกแล้วเย้ยว่าเท่าว่าอยู่สองเท่า เฮ้ยใส่มันหักเฮ้เฮ้เอ้าสิหาแต่จังใดใด ถึงน้องสิงอกจังใด แต่ใจเอื่อยคื บ่เศร้า สาทุกแม่ เป็นสายแดงแต่เก่า แต่โชคเอาข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าวเป็นดอกเบเบ้
สี่ร้อยกิโลพี่น้องสี่ร้อยกิโลขนความสุขมามอบให้ครับพี่น้องครับ ความคิดฮอดพี่น้องสู้ผู้สู้คนสแล้ว
อ่า เอาสนุกสนานกันต่อเลยจ้า ป่าเบียมาเลย เฮ้ย เฮ้ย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  สู่ไปผู้ชายอาหารเรื่องเมียอยู่บ้านไอ้บ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพื่อเมาเด้อบาลำที่เราใจยามเศร้าเด้ออย่าหาทำมาสิเป็นเป็นอาหาร ว่าละเสียว่า เห็นชา หล่อเท่าไรน้องก็บอกเอาดอกว่าต้องมาหยอกชายภรรยาเป็นสู้หัวเขาอย่าอายสินำมาบอกเอาหัวใครให้เป็นเบ้าสายตาเชิดตายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน บ่เอาเด้อเอาเองเอ้ย ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลากับรอรอน้องแต่ว่ามันเชยอย่ามาบอกสอนมันพอดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยเซดาอาเซ อาเซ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  มาเอาไปป่าฮันมี
จังสิล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าความคิดฮอดคิดถึงมนุษย์ป่านี่ผู้ใดไกลปานใดกลับมาคือเก่า
เอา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 เฮ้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  ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลากับรอรอน้องแต่ว่ามันเชยอย่ามาบอกสอนมันพอดีอายเอออยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยเซทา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 อายเอ้ย เปล่าไอ้ป่าเมีย
แม่ค้าได้ขายของบ่น้อหมอลำเล่นดี
แต่ถ้าทำจางสิ
เบิ่งแต่หมอลำบ่ไปซื้อของซะแล้ว
ทำจางสิ ฟังบ่ดีเดี๋ยวได้เมาอ่านแค่มาเมียมากายเล่นพบไอ ใจแข็งแน่บ่รอสิกล้าเห็นบ่ละคำบ่เอาไว้ถ้าอายมีใจแล้วทำตามที่ มาเมียมาเลยบ่รอสายเป้าป้าเมียมา เอ๊ะ
อุดหนุนแม่ค้าในเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ซื้อย่ำมากินแล้วมื้อนึงหันแซ่บแซ่บเสียที่แต่มันเผ็ด
เห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนไว้ตอนเซเป็นออกมาเป็นของ ส่วนบนกับส่วนยุดโพ ส่วนล่างกานูนมานาส่วนได้นอก กางเกงกินจนเป็นคอได้แต่ยืนตะเลมองภาพน้องบาดใจ ที่หอยเดน้องลาบอกไอ้เถิดนาซื้อมาให้มานี่ ใส่แล้วให้ประวันขนาดมาสังเกตว่าอ่านซื้อให้ซักไว้ใส่นะ เมื่อเออได้มองมุมนั้นเห็นเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดทุกคน อาจเป็นห่วง เป็นห่วงใจห้องยามเห็นจนอยากกลายเป็นเย็นได้สูดเพลงนอนในห้อง ห้องคุณของแล้วไปน้ำเหลือเย่จังสีมีแล้วไปนอสวดมอต่อนูนจุกบุ่มปากสูงหินหาบ่มีกางเกงยีนทำได้เด้นอ มักเอผู้สาวใส่ยีไอโอเรียนสิมาลออ่อนนา มาดูกะสิว่าตายซะ พนาบอยากะสิว่าลงตา เสโชโอยุวายวนโอราหาโอเรดอกลาบ่ทาอายมาเถอะ เห็นคุณเด่นตาแดงตาซาสบามาเทลา มาทาใส่ทั้ง เยี่ยมโยกใจ ยุกใหญ่กระเบียดเป็นเอ็นพายในบางอาได้สวงห่วงหานังออยากอะไรเด็กอยากให้นอนในห้อง โอ้ในห้องแฟนน้อยลวงมองอยากสุดเนื้ออ่อนๆลงให้คืนเขียนเขียนหอดแล้วหอดแล้วมึงน้ำดาจันท่าห้ามเอาผ่านในตามักสาวสีเด สวัสดีครับผม
ฝากด้วยนะครับพระเอกหนุ่มจักรินหนึ่งในสยามนะครับ
ขอเสียงหน่อยเร็ว บางที ผู้สาวสายยินไอ้บริอากินสิมาละอ่อนนา มาดูกะสิมาไตสัก คณะบอยาอันกะสิมาลงตา สิโชยว่ายวนบูราหาโอเรดอกลาโอทาไอมาเถ เป็นคุณเป็นใจตาสาวสบามาเทลา มาทาใส่ไทยยามโยกยาย ยกใหญ่กระเบียดแม่เรียนชักในบ้านอาได้ตัวห่วงหาน้ำนอง อยากอะไรเด็กอยากให้นอนในห้อง โอ้ในห้องให้น้อยรวมบอนอยากสุดเนื้ออ่อนอ่อน อ่อนอ่อน อ่อนอ่อน อ่อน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  อ่อนอ่อนละโลกไก่เรื่องกิน หอดแล้ว หอดแล้วหาพระให้จันทาหาเอามาแอตา มาสาวดีดี เอาวันนี้มาพิเศษ มาพิเศษมักสาวเท่าสาวเท่า
ขอเสียงผู้สาวเท่านั้นแล้ว
อยู่ทางไหนเนาะ มานั่งเบิ่งป่านได้โทรทัศน์
สาวเท่าบ่มีมีแต่ผู้สาวหนุ่มซะแล้ว
เหลือใจแข็งหาแฟนก็บ่มี มาเสียก็เมาอย่างหนุ่ม คนหาโยใส่ ใจเต็มเพลง มาทุกที่อยากจะมีคู่ใจ พอแล้วโคเจ้าย่อแห่งคนใด คุณแม่บ่ลาไม่ว่าไม่กระบอก จากอายคนหนึ่ง ลกเสือเลือใจ หาแฟนบ่ได้เกี่ยวใจนอนเลย เหมือนมาแล้วนานได้พบพานสาวเท่า อายุเจ้าเสียสิไปไปยังไง ตามสำเท่าสาวเจ้าปากแดง ยามน้องแดงเสน่ห์แดงแดงใจ สาวสำนีหาสิบปีน้องยังสูง หากอะไรผมเมื่อตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าพ่อเสียงสุภาพสาวใด บุญพลาถึงแก่พักมาสาวเท่า ห่างเรือมา ว่าอายเสียไม่เอา คงอาสมเสไม่ได้เรียกผู้เจ้า โอวาสนา น้ำพายเอา โอ้ยหักสาวเท่าบ่ได้เดาโหกแน่ใจ
กราบขอบพระคุณแม่ครัวเด้อตำบักหุ่งแซ่บๆแจกพี่แจกน้อง บุญกุศลสร้าง
ได้พบพานสาวเท่า อายุเจ้าสี่สิบไปไปยังไง ตามสันเท่าสาวเจ้าปากแดง เพียบน้องแต่งเสน่ห์แดงแดงใจ สาวสนิทสี่สิบปีน้องยังสูง หากได้พบมาตอนเป็นสาวขึ้นมา เจ้าห้องเสียงไปสู่บ้านสาวใด บนพลาอายถึงแก่พักมักสาวเท่า ห่างหรือไม่ ว่าอายสิไม่เอา คงสมแสงไม่ได้เรียกผู้เจ้า วาสนา ทำให้เฮา โอ้ยหาสาวเท่าบ่ได้เข้าโถแค่นา
เอาละทุกคน เราถ่ายทอดให้ดูบรรยากาศประมาณนี้เนาะ
ด้วยนะครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่
พระเอกลูกไส้ลา แจ็คกรินหนึ่งสยามนะครับมอบความสุขให้พี่น้อง
วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ